แล้วก็ทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็ระบุนะครับว่าทางครม.เนี่ยอนุมัติจ่ายราคาอ้อยขั้นต้นในปี 65/66 ที่ 1,080 บาทต่อตันครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็ให้ข้อมูลนะครับเมื่อวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมาว่าครม.เนี่ยมีมติในการเห็นชอบกำหนดราคาอ้อยขั้นต้นฤดูการผลิตปี 65/66 ทั้ง 9 เขตครับคำนวณราคาอ้อยราคาเดียวกันเลยอัตรา 1,080 บาทต่อตันอ้อยณระดับความหวานที่ 10 CCS และกำหนดนะครับอัตราขึ้นลงของราคาอ้อยเท่ากับ 64 บาท 80 สตางค์ต่อ 1 หน่วย CCS ครับและผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นต้น 462 บาท 86 สตางค์ต่อตันอ้อยตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอครับเพื่อที่ชาวไร่อ้อยจะได้นำเงินไปเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการเพาะปลูกบำรุงรักษาอ้อยและก็การดำรงชีพต่อไปครับซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลนะครับกระทรวงอุตสาหกรรมจะดำเนินการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อให้มีผลบังคับใช้และโรงงานน้ำตาลจะได้จ่ายค่าอ้อยให้แก่ชาวไร่อ้อยต่อไปเพื่อเกษตรกรครับสำหรับการกำหนดราคาอ้อยขั้นต้นนั้นและก็ผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นต้นครับฤดูการผลิตปี 65/66 นะครับได้ผ่านการรับฟังความคิดเห็นจากชาวไร่อ้อยรวมไปถึงจากโรงงานน้ำตาลด้วยและก็ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียส่วนประเด็นข้อพิพาทกรณีน้ำตาลภายใต้องค์การการค้าโลกหรือว่า WTO ระหว่างไทยเรากับบราซิลไม่ได้มีประเด็นที่เกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการในการคำนวณราคาอ้อยขั้นต้นจึงไม่ขัดกับข้อตกลงทางการค้าระหว่างประเทศแต่อย่างใดครับ